สวัสดีครับพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อกับผมคือเก่าเด้อ ตามวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะ ไปยิงปลาพี่น้องคือเก่า อุ้ย นึกว่าตะเพียนพี่น้อง เอาปลาซะก่อนพี่น้อง มันสิหลุด มันสิหลุด เข้าจังมาเนาะ เดี๋ยวพี่น้องนะ ยิงตอนยิงบ่ได้ถ่ายพี่น้อง การ ลบไปการ พี่น้อง อันนี้ปลาตะเพียนเลย เอ้ย โลบวก โลบวก ดูนี่ โลบวกพี่น้อง เป็นหมู่ เป็นหมู่เลยนะครับ หมายธรรมชาติ ผมจอบเบิ่งสองมื้อแล้วครับ มื้อนี้จอบอีกอยู่ อาจจะมีคู่ ได้ลาบแลงแล้วพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันพี่น้อง ครับพี่น้อง เอาขึ้นมาได้แล้วครับพี่น้องนี่ สุดยอด หมานๆ เด้อ เป็นหมู่ เป็นหมู่เลยครับพี่น้อง เห็นประมาณหกเจ็ดตัวครับ ปลาตะเพียนหมู่นี่ เอา เดี๋ยวพี่น้องจั่งมาติดตามรับชมผลงานกันอีก คิดว่าสิมีอีกอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย นั่น หมานๆ พี่น้องมื้อนี้ ได้แนวลาบละ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศหมายปลาตะเพียนป่าบัว เมื่อวานนี่ก็มาเลาะเบิ่งอยู่เด้ เห็นอยู่แต่ว่าบ่ได้ข้ามมายิง ทางนี้จะเป็นสวนผมครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิจับหมู่กันอีกอยู่นี่ ทางนี้เป็นสวนผม ผมหลักย่างข้ามมา โอ้โห เป็นหมู่ เอาพี่น้อง เดี๋ยว เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวเอาปลาเข้าถุงก่อน มันสิได้จอบยิงอีกอยู่ครับ หมานหมานหมาน ยามแลงๆ นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจทางบ้านทางชุมชน เดี๋ยวมาติดตามต่อไป